ก่อนจะจากกันผมยังมีเรื่องราวดีๆอีกนี่เนี่ย
ครับ
ในขณะที่ประชาชน กำลัง หวั่นเกรงกับเรื่องของ โรคร้ายไวรัสโควิดสปสช
ครับ
เป็นหน่วยงานหนึ่งที่กำลังดำเนินนโยบายเชิงรุกในการออกไปตรวจโรคโควิดที่ระบาด ในแต่ละชุมชน สปสช จับมือกับสปคม คณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล จัดทีมตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกโดยใช้ชุดตรวจ Rapid Antigen Test รู้ผลภายใน สามสิบ นาที ตอนนี้ตั้งเป้าไว้ว่า จะตรวจวันละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ราย หากพบว่าติดเชื้อ จะเข้าสู่ระบบการรักษาตัวที่บ้าน ภายใต้การดูแลของคลินิกชุมชนอบอุ่น และมีการแจกอุปกรณ์วัดไข้ ออกซิเจน ฟ้าทลายโจร มีหมอวิดีโอคอลไปติดตาม อาการของผู้ป่วยในทุกๆวัน พร้อมกับส่งอาหารให้วันละสามมื้อ และถ้าอาการแย่ลง ก็จะเร่งรัดการจัดส่งเข้ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลทันที เราไปติดตามรายงานพิเศษ ในเรื่องนี้กันครับ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับที่ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับจนต้องมีการยกระดับนะครับพื้นที่กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่สีแดงเข้มต้องเฝ้าระวังสูงที่สุดครับทางสปสช.นะครับได้จัดทีมตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกโดยใช้ชุดตรวจ Rapid Antigen Test หรือว่า เอ ที เค ซึ่งจะทราบผลนะครับภายใน สามสิบ นาทีครับตั้งเป้านะครับว่าจะตรวจวันละ หนึ่งหมื่น คนโดยได้มีการเริ่มตรวจนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาครับทางที่สนามกีฬาทูปะเตมีกองทัพอากาศสนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากนะครับทั้งสองจุดนี้นะครับทางสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองก็จะเป็นผู้ตรวจครับจุดละ สามพัน คนต่อวันส่วนจุดที่สามครับคือลานจอดรถอาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติถนนแจ้งวัฒนะโดยคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลก็จะเป็นผู้ตรวจนะครับซึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมามีประชาชนนะครับเข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ราชการถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนโดยเป็นการลงทะเบียนนะครับผ่านระบบออนไลน์ของสปสช หนึ่งพันสองร้อย คนและ Walk in เข้ามาถึง สามร้อย คนครับ
อย่างประชาชนที่เข้ามาในส่วนของการที่จะเข้ารับการตรวจคัดกรองโดย Antigen Test Kit ตรงนี้นะครับ ก็จะทำการเรื่องของการที่จองสิทธิ์เข้ามา แล้วก็หรือบางส่วนเองอาจจะเป็นประชาชนที่ walk in เข้ามา เพราะฉะนั้นพอมามาตรวจเนี่ยเราจะมีการเก็บสิ่งส่งตรวจที่เราเรียกว่าเป็น nasopharyngeal swab นอที่ตอนนี้ที่เราใช้ในเมืองไทยนะครับ ส่วนหนึ่งเองเนี่ยเราต้องมองกันที่ตัววิธีมาตรฐานก่อนนะครับ คือ real time อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยจริงๆกระบวนการเองเนี่ยจะใช้สกัดแยกเชื้อนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะไปเพิ่มสารพันธุกรรมใน ห้องปฏิบัติการนะครับเพื่อที่จะดูว่ามีปริมาณเชื้ออยู่มากน้อยแค่ไหนในส่วนของนโยบายของภาครัฐช่วงนี้คือการที่เร่งในการปูพรมเพื่อค้นหาและแยกแยะผู้ติดเชื้อออกจากไม่ติดเชื้อในชุมชนการเข้าลงทะเบียนนะครับสามารถเข้าสู่ตัวเว็บไซต์นะครับในส่วนของ Facebook ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสามารถโทรเข้าสู่ call center ของสปสช.ที่เบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ ด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ส่วนทางด้านทันตแพทย์นะครับอรรถพรลิ้มปัญญาเลิศนะครับรองเลขาธิการสปสชนะครับก็ออกมาระบุนะครับว่าในทุกจุดตรวจหากผลออกมาเป็นบวกนะครับทางสปสชนะครับก็จะส่งไปตรวจนะครับด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับเพื่อยืนยันผลอีกครั้งครับจากนั้นนะครับก็ต้องมีการลงทะเบียนนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบ Home Isolation ครับ
ท่านเลขาธิการได้เรียนเชิญคลินิก คลินิกชุมชนอบอุ่นทั่วกรุงเทพเนี่ยมาประชุมกัน แล้วก็เชิญชวนให้มาจับคู่ เราจะส่งรายชื่อคนไข้เข้าไปในระบบ กด หนึ่งสามสามศูนย์ และกด หนึ่งสี่ นะครับ พอเข้าไปในระบบแล้วเนี่ย สปสชจะจับคู่คนไข้กับคลินิกนะครับ ตอนนี้เราก็เลยแยกคนไข้เป็นสามกลุ่ม กลุ่มที่เป็นสีแดงก็คือต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ สีเหลืองมีอาการ สีเขียวติดเชื้อแต่ไม่มีอาการ คุณหมอประเมินแล้วว่าท่านสภาพบ้านท่านโอเค ท่านไม่มีโรคประจำตัว ท่านไม่มีอาการ แล้วหมออนุญาตให้ท่านไปอยู่ที่บ้าน เราเรียก home isolation อาหารสามมื้อโรงพยาบาลจะส่งไปให้ ท่านไม่ต้องหาอาหารเองละ สามมื้อโรงพยาบาลส่งไปให้ อันที่สองโรงพยาบาลจะส่งยาไปให้นะครับ มีเครื่องมือไปให้ด้วย เครื่องมือสำคัญสองตัว ตัวที่หนึ่งคือเทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอลด้วยนะนะครับ เอาไปให้ท่านเพื่อจะดูว่าไข้ท่านขึ้นหรือเปล่า ถ้าไข้ท่านขึ้นต้องรับกลับมา เรามีเครื่องวัดความเข้มข้นของออกซิเจนในกระแสเลือด ไอ้ที่ไปหนีบนิ้วนะฮะ ถ้าความเข้มข้นในออกซิเจนในกระแสเลือดของท่านน้อย โรงพยาบาลก็จะรับเข้ามา
อย่าลืมนะครับสิ่งที่ต้องนำมาด้วยนะครับหลังจากมีการลงทะเบียนออนไลน์แล้วนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงครับซึ่งจุดตรวจโควิดเชิงรุกของสปสชนะครับก็จะเปิดให้บริการจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับแปดโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นหยุดวันเสาร์อาทิตย์นะครับผู้สนใจนะครับสามารถที่จะโทรศัพท์มาที่สายด่วนของสปสชหนึ่งสามสามศูนย์ครับ
และนี่คือทั้งหมดของเนชั่นสุดสัปดาห์กับสามบกเสาร์นี้นะครับ เจอพวกเราใหม่เสาร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ